ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสี่ล้านดวงใจ <coughs> ทั้งสี่ล้านดวงใจ <coughs> กินยาก่อนมัน กินอยู่กินยาก่อนพี่น้องเอ้ยกินยา ปวดหัวแห้งให้ มีแต่ปัญหาอะไรจนปวดหัวอึ่งเลยพี่น้องมีปัญหาหลาย ปัญหาทางบ้านหลาย อ้าวมื้อนี้ว่าสิไปซื้อยาพารามากินก็ลืมอีกแล้ว บ่กินยาพารา กินยาพาราให้ ซุเที่ยไปยามใดก็เคยซื้อยาพารามาไว้ งวดนี้คือขี้ลืมแท้น้อเนาะ ลืมคักลืมแน่ ย่างไปออกซื้อยาพาราอีก ไปหาซื้อยาพารามาอีก หาซื้อยาพารามากินสวัสดีค่ะซื้อร้านน้องโจ อืม โอ้ยเอาใส่ปากมันยังเด่นออกอยู่ยาแม่ไปทางไหน เรียนไปใส่นอเม็ดยาเนาะเม็ดน้อยๆนะ โอ้ย ยาเม็ดน้อยนี่ยังบ่เห็นน้อง ยาเม็ดน้อยน้อย <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณพลังบวกขอบคุณสายดันเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเอาอันใดขึ้นไปก่อนเนาะฝนตกปอแปะปอแปะอยู่ฝนตกเปาะแปะสวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อเก็บชั่วโมงค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อเก็บชั่วโมงค่ะขอบคุณที่ให้การสนับสนุนค่ะขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ <coughs> ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ Hello everyone for watching. Thank you so much.